สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สามสิบหก ค่ะซึ่งจากผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลีดยูไนเต็ดค่ะก็เปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองประตูต่อสอง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ไป สองประตูต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าค่ะชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองประตูต่อหนึ่ง เชลซีเปิดบ้านเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองประตูต่อสอง ขณะที่คริสตัลพาเลซค่ะเอาชนะบอร์นมัธไป สองประตูต่อศูนย์ และเซาท์แฮมป์ตันค่ะพ่ายให้กับฟูลแลมไป ศูนย์ประตูต่อสองค่ะ และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเราก็มาดูกันที่การแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนนะคะเริ่มจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะที่ในเกมเมื่อคืนเก็บผลเสมอได้จากการออกไปเยือนและก็ห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ทำให้ทีมสาลิกาดงอยู่อันดับที่สามค่ะโดยลงแข่งไปสามสิบห้านัดมีหกสิบหกคะแนนค่ะต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะที่หลังจากแพ้มาสองนัดติดต่อกันก็กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้ทันเวลาค่ะทำให้ทีมปีศาจแดงอยู่ในอันดับที่สี่โดยลงแข่งไปสามสิบห้านัดมีหกสิบหกคะแนนเท่ากับทีมสาลิกาดงแต่ว่ามีผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าอยู่ ยี่สิบสอง ประตูก็ทำให้การลุ้นทำอันดับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นกลับมาสนุกและก็เข้มข้นขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะต่อกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่พลาดแพ้ในสัปดาห์นี้และก็ห้านัดหลังสุดนะคะมีผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่หกค่ะโดยลงแข่งไปสามสิบหกนัดมีห้าสิบเจ็ดคะแนน ตามมาที่แอสตันวิลล่าค่ะที่แพ้มาสองนัดติดต่อกันก็กลับมาชนะได้อีกครั้งในสัปดาห์นี้นะคะโดยห้านัดหลังสุดค่ะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองอยู่อันดับที่เจ็ดโดยลงแข่งไปสามสิบหกนัดมีห้าสิบเจ็ดคะแนนเท่ากับทีมไก่เดือยทองแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าอยู่สองประตูค่ะส่วนฟูแล่มนะคะที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งโดยชนะมาสองนัดติดต่อกันก็ทำให้ทีมเจ้าสัวน้อยค่ะอยู่ในอันดับที่เก้าโดยลงแข่งไปสามสิบหกนัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนค่ะ ต่อกันด้วยโซนกลางตารางนะคะเริ่มกันที่เชลซีค่ะที่ในสัปดาห์นี้โดนตีเสมอในช่วงกลางครึ่งหลังก็ทำให้พลาดโอกาสเก็บสามคะแนนสำคัญไปอย่างน่าเสียดายเลยค่ะทำให้ตอนนี้นะคะทีมสิงห์บลูยังอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดโดยลงแข่งไปสามสิบห้านัดมีสี่สิบสามคะแนนค่ะส่วนคริสตัลพาเลซนะคะที่กลับมาเก็บสามคะแนนสำคัญในบ้านได้สำเร็จแล้วก็ห้านัดหลังสุดค่ะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองอยู่อันดับที่สิบสองค่ะโดยลงแข่งไปสามสิบหกนัดมีสี่สิบสามคะแนนเท่ากับเชลซีแต่ว่ามีผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าอยู่สี่ประตูและลงแข่งขันมากกว่าอยู่หนึ่งนัดค่ะและในโซนลุ้นหนีตกชั้นนะคะเริ่มจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ค่ะที่ห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามอยู่อันดับที่สิบสามโดยลงแข่งไปสามสิบหกนัดมีสี่สิบคะแนนค่ะห่างจากโซนตกชั้นเก้าคะแนน ส่วนบอร์นมัธค่ะที่แพ้มา สอง นัดติดต่อกันนะคะ แล้วก็ ห้า นัดหลังสุดค่ะ ชนะ สอง แพ้ สาม เช่นเดียวกันก็อยู่อันดับที่ สิบสี่ โดยลงแข่งขันไป สามสิบหก นัด มี สามสิบเก้า คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น แปด คะแนนค่ะส่วน Nottingham Forest นะคะ ที่ในเกมเมื่อคืนนี้สามารถเก็บ หนึ่ง คะแนนสำคัญจากบ้านของเชลซีได้สำเร็จ ก็ทำให้ทีมเจ้าป่าค่ะ อยู่อันดับที่ สิบหก โดยลงแข่งไป สามสิบหก นัด มี สามสิบสี่ คะแนนค่ะ ห่างจากโซนตกชั้น สาม คะแนน ด้านลีดยูไนเต็ดนะคะ ที่โชว์ฟอร์มสุดยอดค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะเหลือผู้เล่น สิบ คน แต่ก็สามารถต้านพลังการบุกของทีมสาลิกาดงไว้ได้ และก็เก็บ หนึ่ง คะแนนสำคัญได้สำเร็จค่ะ ทำให้ทีมยุงทองขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด โดยลงแข่งไป สามสิบหก นัด มี สามสิบเอ็ด คะแนนค่ะด้านเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยังไม่ชนะใคร อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ค่ะ โดยลงแข่งไป สามสิบหก นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน ซึ่งจากโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือและคะแนนของทั้ง วูฟแฮมป์ตัน บอร์นมัธ ฟอเรสต์ ลีดยูไนเต็ด และก็เซาท์แฮมป์ตันนะคะ รวมไปถึงทีมที่ยังไม่ได้ลงแข่งขันในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็ได้แก่เวสต์แฮมค่ะ ที่มี สามสิบเจ็ด คะแนน เอเวอร์ตันมี สามสิบสอง คะแนน และเลสเตอร์ซิตี้ที่มี สามสิบ คะแนนค่ะ ก็ทำให้การลุ้นหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้นะคะ ยังคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ และในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มีเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ สามสิบหก นะคะ จะลงสนามเตะกันอีก สาม คู่ค่ะ โดยเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เอเวอร์ตันก็จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ ส่วน เบรนท์ฟอร์ด นะคะ จะเปิดบ้านพบกับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สาม และ ไอ ดี Station ช่อง แปดเก้าสี่ ค่ะ และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ อาร์เซนอลพบไบรตัน ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ ของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทีมใดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ร่วมส่งความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ ผ่านทาง Sportbar News ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ